สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมและ FC ทางช่องของเอดดาพารวยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาตามติดตัวเลขกับหลวงปู่มีนะคะ ที่วัดห้วยนางขาวนะคะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกับทางช่องเอดาไปเรื่อย ๆ กันนะคะ
เราสิพาครับ
ค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปหาหลวงปู่กันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ที่บ้านนี่บ่แม่
อืม
หมู่บ้านนี่ล่ะพาหลานมาเฮ็ด
หมู่บ้านนี่ล่ะ สังฆทาน
ใส่บาตรเราอยู่
น้ำไม่เจ้า
อืม
ผู้ไทยเพราะว่าเพิ่นนั่นม่วนไปสันเพนผู้บอกว่าสันผู้ไทยอยู่ประสาน
โอ้นะครับเนาะ
ไปเบิ่ง
อันนี้ อันนี้ปูปูฝันบ่ครับคือปูนิมิตได้จังไดเว้าให้
จ้า
ฝันฝันนั่นล่ะ
ฟังแหน่ โอ้ฝันเลย
ตัวใด
จ้า
ฝันเด็กน้อยนะบอก
พอดี
โอ้ฝันว่าเด็กน้อยมาบอก
ฝันว่าเด็กน้อยมาบอก
มันเข้าแล้ว
อันนี้หาหนึ่งบ่ปู
เออหาหนึ่งกับหกหนึ่ง
กินยาแล้วแล้ว
ห้าหนึ่งนะครับ กับหกหนึ่งนะครับ
เก้าสิบแล้วอ่ะ
อืม เด็กน้อยมาบอก
โอ้
มันก็จักสิออกถึกบ่ถึก
จ้า
ครับ
ผู้ไทย
เออ
จักสิถือบ่ถือเนาะปู
จักสิถึกบ่ถึกแล้ว
ตาสำรานมันบัวนี่
แต่ว่าเด็กน้อยมาบอกนะครับเนาะ
เออ เด็กน้อยมาบอก
โอ้ปูฝันเมื่อ
อืม
จ้าเพิ่นมันตา
คืนนี่บ่ปู
บ่จะคืนก่อน
สำรานนี่ผู้ไทยน่ะ
คืนก่อน
โอ้ฝันแต่คืนตั้งแต่คืนก่อนนะ
มันบัวน่ะจ้า
อืม
ครับเนาะ
อันเมื่อวานนี้มาบอกเรา
ว่าหาหนึ่งว่าซั่น
คนเขาพ่อย่างได้อยู่
โอ้มาบอกว่าหาหนึ่ง
แล้วก็ เออ แล้วมันหลักหาก็เลยเขียนหกหนึ่งใส่น้ำกันอีก
เราเป็นคนมันบ่แข็งแรงปานใด
โอ
เพื่อถ้ามันขึ้น
้แต่ว่าตัวบอกแท้ๆนั่นคือหาหนึ่งนะครับเนาะ
เออหาหนึ่ง
โอ้
ห้าหนึ่งนะครับเนาะ
คือมาบอกเป็นตัวเลยบอปู
เออฝันเขาเขาก็ว่าหาหนึ่งเขาบอกมา
โอ้ได้ยิน
เลขเจ้าหา
อืม
เสียงอยู่ในความฝันหาหนึ่ง
หนึ่งเออในในเสียงความฝันคือ
อ่าได้ยินเสียง
ครับ
อืม
ในความฝันนะคะห้าหนึ่ง
หา
บ่แน่
ห้าหนึ่งนะคะ
หนึ่ง
นะครับเนาะ
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าปูเลยว่า
ครับ
น้ำหาก็หกกับหาเลยดิเอาหกใส่น้ำอีกจะคูเลยหน่อย
ครับ
อืมค่ะ
เที่ยวมาขึ้นหก
เอาหกใส่น้ำอีกจะคูนะครับเนาะเตรียมมันขึ้นหกแต่ว่าเด็กน้อยมาเมื่อนี่ก็เห็นหานะครับอยู่ศาลอยู่ศาลปูนะครับเนาะเด็กน้อยเห็นหาก่อนนะครับ
อืม
ตัวเดียวนะครับ
อืม เออ
แล้วก็ไปเบิ้งไปเบิ้งมากก็เห็นตัวเลขสามศูนย์ขึ้นอีกนะครับก็แสดงว่าเด็กน้อยผู้นี้สิมาให้โชคปูอยู่นี่เนาะผู้มาผู้มางานวันเกิดเมื่อนี้
อืม
เห็นเลขห้าแม่อยู่ศาลปูวังหันนะครับ
โอ้
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะ
ครับผู้นี่แหละครับ
จ้า
น้อย
ว่าเราเราไปยายดิ
ครับเห็นเลขห้าตัวเดียวเลย
หน้ามาตอบแบบทะเลาะ
นะครับ
อืม
บอกว่าจะไปกับบ่ฟัง
อืม
ครับ
เรื่องหาเดียวสามหา
ครับเห็นเลขห้าตัวเดียวแล้วก็เลขสามศูนย์นะครับนอกจาก
เบิ่งอยู่ศาลอยู่ศาล
เอาลองให้ปูตีให้ดูอยากเป็นหาอีหยังปูตี
ซึ่ง ปูตีตีให้เป็นหาอหย่างน้อนี่ครับ
เด็กน้อยมัน คิ้วเด้เด็กน้อยนะน้อยบอก อยู่คือหยัง
เมื่อบริสุทธิ์นะ
มัน
จ้า
ม้วนหนีหาหนึ่งเนี่ยคันมันเทื่อมันสงคือมันไปหนีวะ
โอ
ค่ะ
คือเขาแจ้งเด็กน้อยให้เนี่ยเด็กน้อยกับผู้หนึ่งเนาะ
้ ครับ
ค่ะ
อืมเด็กเด็กน้อยผู้ชาย
ก็ก็คือ
อืม
คือบ่บ่หนีหาหนึ่งเนาะปู่เนาะ
ลานข่อยแห้งคัก
นั่นม้วนหนีหาหนึ่งคันหนีก็สิขึ้นหกกันแล้วเพราะมันมันน้ำหาคือกันวะคันมัน
ปีตั้งห้าหกปี ผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
คันมันสิออกวะ
ไปใกล้หัวตะปู
ค่ะ
ครับ
บ้านนั่นก็
คันบอกก็ไปไกลก็ดี
ย่างใกล้หัว
ครับ
ค่ะ
แค่มาย่างใกล้หลายว่าสั่นว่า
อ๋อ นะครับเนาะ
ทางน้ำก้นแม่แม่รถสั่นอยู่
อืม เป็นหยัง
มาย่างใกล้หลายย่างไกลๆแน่ว่าสั่น
นี่ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่ในมื้อนี้เด้อครับ เด้อ
ย่างน้ำก้น
เออ
ค่ะเป็นแนวทางของปู่นะคะ
ลูกเพิ่น
เป็น
หก
ลองเบิ่ง
แนวทางของปู่นะครับเนาะ
หนึ่งห้าหนึ่ง
สั่นบึ้นบึ้น
เออลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
อันนี้ปูมายังไงปู
เอาคือบ่เห็นไอ้รถปู่ปู่นั่งนั่งรถอิหยังลงมา
คือว่าเห็นรถปูมา
รถอันนั่นว่าเอาคันเก่ามาคันน้อยมา
บางที่ว่ารถเราน่ะ
อ๋อ
ใจกล้า
อืม
เอาคัน
คันรถรถไฟฟ้ามาจอดอยู่ข้างเด้
จ้า
ค่ะ
ครับ
เออคันนั้นบ่ได้มา
อ๋อ คันใหม่บ่ได้เอามาคันเก่ามานี่นะครับเนาะ
คันใหม่บ่ได้มาเอาคันเก่ามา
อืม
อืมนะครับก็
มันลงมาเรื่อยเหมือนกัน
ในตัวเลขแนวทาง 5161 นะครับ
ลงมา
เด็กน้อยนะครับ
เด็กน้อย
ได้ห้านะครับเนาะ 30 35 25 นะครับเนาะก็ซึ่ง
มาปั้นพระนะคะพระยังบ่แล้วนะคะ
โทรศัพท์มาแต่
แม่ได้สวดท้ายพิเศษคุณ
เข้ากันนะครับกับตัวเลขที่ปูเพิ่นบอกนะครับก็
สวดแล้วออกยาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมทางช่องนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดี
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่มีนะคะ ปากห้วยนางขาวนะคะ ท่านให้มานะคะ พอดีท่านเขียนให้เนาะคะตัวนี้นะคะ ที่ท่านเขียนก็เป็นเลขห้ากับเลขหนึ่งนะคะ พอดีมันตัวเลขเอดมินก็เลยได้เขียนใหม่นะคะ เป็นห้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะ ค่ะที่ไปศาลปู่ทองคำเด็กน้อยเห็นอยู่ ตรงจอมปลวกนะคะ ก็เห็นห้าตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นสามศูนย์ สามห้าสองห้านะคะ ค่ะถ้าในที่ติดตามแนวทางของหลวงปีหลวงปู่มีอยู่ตอนนี้ก็ได้ตามแนวทางให้แล้วนะคะห้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่การติดตามได้รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ